สำหรับคลิปนี้นะคะ KruJeab จะมาพูดถึงภาพรวมของข้อสอบ IELTS Listening หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Test Format นั่นเอง ฉะนั้นในการสอบ listening เรารู้อยู่แล้ว การสอบ listening ก็คือการที่เราต้องไปนั่งฟัง listening แล้วก็เอา information ที่เขาพูดเนี่ยมาตอบในคำถามที่เขากำหนดไว้ในข้อสอบ ถูกไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรทุกอย่างเราต้องรู้ถึง test format ของมันก่อน ก็คือเราต้องรู้ว่ามันมีลักษณะ ตัว listening เป็นแบบไหน หรือเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ให้พร้อม หรือเราต้องฝึกฝนอย่างไรให้เป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่เราจะต้องไปเผชิญในห้องสอบในวันที่เราไปสอบจริง ฉะนั้นเรามาลองเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อน มันมีทั้งหมดเนี่ย4 sections ฉะนั้น listening เนี่ยจะเป็นตัว test แรก เพราะว่าเวลาคุณไปสอบเนี่ยคุณไปสอบทั้งวันถูกไหมตั้งแต่เช้าเนี่ยตัว listening เนี่ยจะเป็นเซตแรก แล้วค่อยตามมาด้วย reading แล้วค่อยตามมาด้วย writing แล้วก็ break แล้วค่อยมา speaking ฉะนั้น listening นี่คือ test แรกเลย นะ เราก็ต้องรู้แล้วเราต้อง เตรียมตัวเตรียมใจ เช้าตื่นมานี่ทำตัวให้สดใสเข้าไว้ แล้วก็ให้หูเคลียร์เข้าไว้นะ พอเข้าห้องสอบไปปุ๊บเขาโยนข้อสอบมาให้เราเนี่ยวางข้อสอบมาให้เราปุ๊บเรารู้ทันทีละอ๋อโอเค เราเตรียมพร้อมไปแล้วว่าต้องมี 4 section นะ และใน 4 sections เนี้ยเราต้องฟังทั้งหมด 4 recordings นะ4 recordings หรือ 4 recordings ตรงนี้ก็คือจะเป็นคลิปเสียง อาจจะเป็น conversation ของ 2 คน 3 คน หรือเป็น monologue หรือเป็นคนพูดคนเดียว ฉะนั้นใน 4 recordings ตรงนี้คุณจะต้องตอบคำถามทั้งหมดเนี่ย 40 คำถาม ฉะนั้น 4 section วางง่ายๆค่ะ 4 section หรือตรงนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น section ละ 10 ข้อเลย พอดีเป๊ะๆ section ที่ 1 10 ข้อ 2 10 ข้อ 3 10 ข้อ แล้วก็ 4 อีก 10 ข้อ รวมกันเป็น 40 ข้อ โดยการฟัง 4 records อันนี้และตอบคำถาม 40 ข้อเนี่ยเขาจะให้เวลาคุณทั้งหมดเนี่ย 40 นาที the whole session ของ test ที่เป็น listening เนี่ยจะใช้ทั้งหมด 40 นาที แบ่งเป็นการฟังจริงๆเนี่ยแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ฟังจริงๆทั้ง 4 recordings เนี่ยไม่ว่ามันจะมีเบรกหรือไม่มีเบรกเดี๋ยวตัวนี้ครูจะลงรายละเอียดอีกทีว่ามันเบรกตรงไหนอะไรยังไง เพื่อให้เราเตรียมพร้อมได้ในคลิปต่อๆไปเนาะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน เราฟัง 30 นาทีเนี่ย เขาก็จะเปิดเทปให้คุณเนี่ยโดยไม่มีการเปิดซ้ำนะคะ เขาให้คุณฟังแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นมันก็จะเรียงเลย นะเขาก็ฟังจนจบ 30 นาที แล้วเขาก็ให้เวลาคุณ 10 นาทีในการ transfer คำตอบของคุณ เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราฟังเนี่ยเขาก็จะมีตัวเซตข้อสอบเนาะ แล้วก็มี answer sheet ให้ บางคนเนี่ยก็จะถนัดแบบฟังไปเลยแล้วก็เขียนใน answer sheet เลยถ้าคุณมั่นใจ แต่บางคนก็จะรู้สึกเหมือนแบบต้องโฟกัสทั้งเรื่องของคำถามด้วย โฟกัสเรื่องของการตอบด้วย แล้วจะต้องมานั่งมองทีสองอันอาจจะแบบ รู้สึกแบบไม่มั่นใจหรือรู้สึกแบบไม่ชัวร์นะหรือยิ่งทำให้ตัวเองช้าลงอย่างเงี้ยครูก็ขอแนะนำว่าให้เขียนลงไปเลยในกระดาษในตัวข้อสอบ ในตัวข้อสอบคือเขียนโน้ตทุกอย่างไปหมดเลย แล้ว ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทันเพราะเขามีเวลาให้คุณ 10 นาที listening เป็น section เดียวหรือเป็น test part เดียวที่ให้เวลา extra ในการ transfer คำตอบ reading ไม่มีให้นะคะ listening มี ดังนั้นใช้โอกาสเนี้ย คือใช้ข้อดีตรงเนี้ยมาช่วยคุณ ช่วยตรงไหน ช่วยในการที่ทำให้คุณมีเวลาเพิ่ม ฉะนั้นแทนที่คุณจะต้องมาพะวงว่าฟังไปด้วยจดไปด้วย ต้องเขียนคำตอบด้วย คุณทิ้งไว้เลย กระดาษคำตอบวางไว้แยกไว้เลย แล้วคุณเขียนให้หมดก่อน เสร็จปุ๊บ 10 นาที การ transfer มา 40 ข้อเนี่ย ครูว่า 10 นาทีน่าจะทันนะ ส่วนใหญ่จะทัน แล้วการที่มีเวลา transfer 10 ข้อเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นข้อดี ข้อดีตรงที่ว่ามันให้โอกาสคุณในการคิด เพราะบางครั้งเนี่ยตอนคุณจดโน้ต คุณอาจจะจดแบบตัวย่อ หรือคุณอาจจะไม่แน่ใจใน spelling แต่ขอจดให้ผ่านก่อนลืมเอกพจน์พหูพจน์อะไรก็ตาม ในตอนที่ spell ในตัวตอนที่ transfer 10 นาทีเนี่ย คุณได้ให้โอกาสตัวเองได้คิดอีกรอบหนึ่งว่า เอ้ย เมื่อกี้ที่เราเขียนเนี่ยมันถูกไหมเอ๊ะ หรือเราจะต้องแก้อะไร เอ๊ะ หรือเราเปลี่ยนดีไหม ตรงนี้จะช่วยเราได้ แต่สำหรับบางคนที่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ฟังแล้วสามารถที่จะเขียนกระดาษคำตอบลงไปเลยได้ ก็ไม่มีปัญหา อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน เอาที่ความคล่องตัวของเราเป็นหลัก แล้วพอถ้าสมมติว่าจริง ๆ แล้วเขียนไปเลยในกระดาษคำตอบถ้าคุณมั่นใจเนี่ยมันก็มีข้อดีแหละ เพราะว่า 10 นาทีคุณก็ไม่สูญเปล่าไม่ใช่ 10 นาทีนั่งเล่นถูกไหม10 นาทีคุณก็ยังสามารถเอามาทำอะไรได้ เอามาตรวจทานเหมือนกันนะ ตรงนี้ใช้มันให้คุ้มค่าและให้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวเอง อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนที่จะสอบคือในเรื่องของการให้คะแนน หรือเรื่องของ score ที่เขาจะให้เรานั่นเอง เรารู้แล้วเนี่ยเราว่ามีทั้งหมดเนี่ย4 section ถูกไหม40 ข้อ ฉะนั้น 1 ข้อเท่ากับ 1 คะแนน ฉะนั้นผิด 1 ข้อก็คือหายไป 1 คะแนนนะ 40 ข้อ 40 คะแนนนั่นเอง ฉะนั้นตัว score criteria ตรงเนี้ยก็จะมีเห็นไหม band 9 band 9 คือเท่าไหร่ 40 เต็ม ห้ามผิดเลย ถ้าคุณอยากได้ 9 เต็ม ต้องห้ามผิดเลย แต่ถ้าอยากได้ประมาณ 8.5 อ่ะ ผิดได้ประมาณ 1 ข้อ ฉะนั้น range คะแนนอยู่ที่ประมาณ 38ถึง39 นะคะ ตรงเนี้ยฉะนั้นคุณก็ดูว่าอ่ะคุณอยากได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เด็กๆ ก็จะขอว่าประมาณ 7 7 ก็ยิ้มแล้ว เพราะว่าในบางที่เนี่ยเขาก็ขอ minimum score ว่าแต่ละ band ห้ามต่ำกว่า 6.5 หรือแต่ละ band ห้ามต่ำกว่า 7 ฉะนั้น 7 เอาเรียกว่า 7 นี่กำลังดีกำลังแบบที่ไหนก็รับที่ไหนก็ยิ้มอะไรประมาณเนี้ยนะ เราก็จะได้ตรงนี้ละว่าอ่ะโอเค งั้นเรา aim ไว้ที่ 30ถึง32 ข้อ ผิดได้ตั้ง 10 ข้อนะ เอาจริงๆ ครูถือว่าก็เยอะพอสมควรนะ ฉะนั้นตรงเนี้ยไม่น่ายาก 30 ถึง 32 แต่เราก็ต้องฝึกด้วย แต่มีลูกศิษย์ของ KruJeab หลาย ๆ คน หลายคนเลยล่ะ หลังจากเรียนรู้ได้รับการ ฝึกฝนหรือได้เทคนิคที่ถูกต้องและฝึกฝนตามเทคนิคอย่างถูกต้องแล้ว ก็สามารถขึ้นไปถึง 8.5 กันได้ หลายๆคนก็บอก เอ๊ะ แล้วทำไมไม่9ล่ะ บางทีเนี่ย มันก็มีการผิดพลาดเนาะ ลืม S บ้างละ spelling บางทีรีบ เพราะด้วยความที่เวลามันค่อนข้างจำกัด ก็เลยจะเกิดประมาณเนี้ยว่าแบบเออพลาดไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรพลาด 1 ข้อ พลาด 1 ข้อก็ยังได้ 8.5 ครูก็ยังถือว่าเป็นคะแนนที่สวยเลย แล้วข้อดีของข้อสอบ IELTS Listening เนี่ยเขาจะเรียงลำดับความยากง่ายไว้เลยนะ ก็คือ section 1เนี่ยจะง่ายสุด section สุดท้ายจะยากที่สุดนะคะ ฉะนั้นแล้ว record เนี่ยเขาให้เปิดฟังแค่หนเดียวนะ หนเดียวนั่นหมายความว่าคุณก็จะต้อง follow ตามนะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตัวสกอร์เนี้ยใช้ได้ทั้งกับ academic IELTS แล้วก็ตัว general IELTS ด้วยนะ เพราะมันจะมีข้อสอบ 2 ชนิดเนาะ ทั้ง IELTS ที่เป็น general แล้วก็ academic ฉะนั้นเขาใช้ข้อสอบเซตเดียวกัน สอบวันเดียวกัน คุณจะได้ listening เซตเดียวกัน ตัว range คะแนนจะเหมือนกันเลย อีกหนึ่งประโยชน์ของตารางนี้ในระหว่างที่ คุณฝึกเนี่ย ก็คือมันช่วยให้คุณ ประเมินตัวเองได้ระหว่างที่คุณฝึก วันนี้ทำได้อ่ะเท่านี้ข้อนะ อ๋ออยู่ที่ range ประมาณ 6 นะอ่ะอีกวันหนึ่งฝึก ฝึกไปเรื่อยๆ แล้ว range คะแนนเราดูซิว่าเออมันขึ้น หรือมันลดอย่างไร ถ้ามันขึ้น เราก็ฝึกต่อยอดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทำไมตัวเองเกิดความคล่องตัว เราก็จะมี aim ของเราที่ชัดเจน ส่วนสำหรับถ้าบอกว่าเอ๊ยยังสวิงอยู่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคุณก็ต้องหาว่าอะไรที่คุณยังพลาดอยู่ และคุณก็ต้องแก้ไขมัน ตรงนี้เองเนี่ยถ้าคุณสามารถรู้ว่า เขาเช็คอะไร คุณเตรียมตัวได้ถูกใช้เทคนิคอย่างถูกต้อง คะแนนตัวนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย คุณสามารถ aim ได้เท่าที่คุณอยากให้สูงเลย คือถ้าคุณอยากได้ 8 คุณก็ตีไว้ว่าอ่ะงั้นฉันขอสัก 37 ข้อ ผิดได้แค่ 3 ข้อนะ ตรงนี้ก็ฝึกต่อยอดตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความคล่องตัว แล้วก็จะได้ประเมินตัวเองไปด้วยค่ะ